ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้เกรซจะมารีวิว Atomy Synergy Ampoule ค่ะ มาพร้อมกับเครื่อง อี พี Skin Booster นั่นเองค่ะทาดานี่ค่ะ เคล็ดลับความงามนะคะ ที่ช่วยให้ครีมช่วยให้แอมพูลงลึกถึงผิวชั้นในก็คือ อี พี Skin Booster นั่นเองค่ะ หลงรักมากๆเลย เราจะมาดูกันค่ะว่าขวดที่สามครั้งแรกนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากที่ใช้ไปแล้วสองขวดด้วยกันนี่เห็นไหมคะ หน้าดีขึ้น รอยสิวจางลงนะคะ เหลือนิดๆหน่อยๆแทบจะมองไม่เห็นแล้ว เห็นไหมคะ มีความเป็นทองคำนี่มีความเป็นทองคำอยู่ในนี้ และเป็นทองคำบริสุทธิ์นะคะ แล้วเราก็จะหยดเขาลงไปบนหน้าเลย จะทาไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็จะอุ้ยหอมมาก หอมมากนะคะ หอมมากๆ หลังจากที่ทาไปแล้วนะคะ ครึ่งหน้าเราก็จะมาใช้เครื่องให้ดูเลยนะคะ วิธีใช้เครื่องนะคะ เปิดปุ่มนี้ค่ะ กดค้างไว้จนไฟขึ้น และเราก็จะปรับสีค่ะ ปรับสีไปเลย ไปที่สีชมพูนะคะ ชมพูอมม่วง แล้วก็ปรับระดับไปที่ระดับสามค่ะ ใครที่เพิ่งเคยใช้นะคะ แนะนำให้ใช้ที่ระดับหนึ่งก่อนนะ ค่อยให้หน้าแข็งแรงก่อนนะคะ ปรับสภาพผิวหน้ากับเครื่องให้จูนกันได้ก่อน แล้วก็ค่อยปรับระดับเพิ่มขึ้นได้นะคะ นี่ทาไปแล้วครึ่งหน้านี้ วิธีจับค่ะ เราจะจับเห็นแถบนี้ไหมคะ อ่า เราจะจับไปที่แถบเลย เต็มมืออย่างนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณส่งกระแสกันนะคะ ส่งกระแสคลื่น แล้วเราก็เริ่มได้เลยค่ะ วางเครื่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากขึ้น แล้วก็ลูดเอาขอบอะค่ะ ขอบของเครื่องนะคะ ลงมาตามกรอบหน้าเพื่อไม่ให้เครื่องหยุดทำงาน แล้วก็ลูดขึ้นเลยแบบนี้ นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวเขาจะมีเวลาของเขานะคะ ประมาณสองนาทีแล้วเดี๋ยวเขาจะดับเอง แล้วเราก็ค่อยต่อ เขาจะมีความอุ่นค่ะ มีการสั่นนะคะ มีการสั่นสะเทือน แล้วก็มีความอุ่นอยู่ในนี้อยู่แล้ว ฟืบ นี่ เห็นไหมคะ สังเกตได้ว่าแก้มก็จะเริ่มอมชมพูละ เริ่มอมชมพูหน่อยๆแล้วนะคะ อ่า เพราะว่าเขากระตุ้นในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตด้วย แบบนี้นะคะ อืม ยกขึ้นแบบนี้ เราจะได้ความ V shape ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมถอด accessory นะคะ เครื่องประดับต่างๆนานา แหวนพงแหวนเพชรเจ็ดกะรัต ถอดไปก่อนนะคะ เราจะไม่ใส่เครื่องประดับนะคะ ในขณะที่ทำ ขณะที่ใช้เครื่อง อี พี Skin Booster เพราะว่าอาจจะเป็นการรบกวนคลื่นอย่างนี้นะคะ การทำงานของเครื่องได้นะ เราก็ถอดก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ใช้ไปอย่างนี้ค่ะ จนกว่าโปรแกรมของเขาจะหมดเวลา หมดเวลาพอดีนะคะ นะ ข้างที่ทำนะคะ เนี่ย ถ้าเทียบดูนะคะ ดูตรงเนี้ย V ขึ้นไปเลย เห็นไหมคะ มันจะ V ขึ้นไปอย่างเงี้ย แก้มข้างนี้ยังคงมีความป่องอยู่นิดนึง แต่ข้างนี้ V ขึ้นไปแล้ว เห็นไหมคะ อ่ะ เนี่ยแค่เปรี้ยวยิ้มก็รู้แล้วอะ ข้างนี้จะบวมกันหน่อย เห็นไหมคะ ข้างนี้จะ V ขึ้นไปแล้ว อ่ะ เรามาดูอีกข้างหนึ่งต่อเลยนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราใช้ไปครึ่งหน้านี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใช้อีกครึ่งหนึ่ง ก็เหมือนเดิมค่ะ ลงแอมพูให้ทั่วหน้าเลย แล้วก็คางด้วยนะคะ อ่ะ ฟึบ แล้วเราก็จะใช้เครื่องค่ะ เปิดเครื่องเหมือนเดิม ฟึบ ปรับไปที่สีชมพู ปรับระดับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเกลี่ยเนื้อครีมนิดนึง ให้เขาซึมลงไปหน่อย อ่ะ หน้าผาก ครีมของเรานะคะ ทาได้ทั้งเปลือกตาเลยนะ อ่ะ ใช้มือข้างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าถนัดเนาะ จับแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ลูดขึ้นค่ะ เนี่ยแนบไปกับผิวแบบนี้อย่าเร็วนะคะ อ่า ลูดขึ้น นี่ ลูดขึ้นกดน้ำหนักได้แต่เอาลงมาเนี่ยเอาแค่แนบเฉยๆไม่ต้องกดน้ำหนักนะคะตอนขาลงเนี่ยแค่เอาเครื่องแนบให้โดนผิวเฉยๆไม่ให้เครื่องเขาดับนะคะเพราะว่าถ้าเครื่องเนี่ยไม่สัมผัสผิวเนี่ยเครื่องเขาจะหยุดสั่นหยุดการทำงานชั่วคราวนะคะอ่า นี่เราก็ลูดแค่นี้เอง เน้นตอนขาขึ้นขาลงไม่ต้องเน้นนะคะ อ่าดับแล้วเห็นไหมคะหมดเวลาแล้ว สังเกตได้เลยว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะแก้มเปรี้ยวยังป่องๆอยู่เนี่ยข้างนี้ เห็นไหมคะตอนนี้ V เท่ากันกับข้างนี้แล้ว เห็นไหมคะ V แล้วเมื่อกี้ยังป่องตรงนี้ออกมาหน่อยเนี่ยแค่ใช้ประมาณสองนาทีค่ะก็ยกอย่างนี้เลยนะคะ หน้าผากเนี่ยผิวเราบางนะคะมันก็เลยจะค่อนข้าง มีความรู้สึกกับกระแสนะคะอ่ามีความรู้สึกกับกระแสคลื่นอ่าจะจึ๊ดๆนิดนึง อ่านี่แบบนี้เลยนะคะหน้าผากแล้วก็รูดขึ้นแบบนี้ ตรงกลางไม่ต้องนะคะเราจะเว้นตรงช่วงกลางตั้งแต่จมูกลงมาแบบนี้เส้นนี้ค่ะเราจะไม่ทำเลยนะคะมันอาจจะเป็นแบบศูนย์รวมเส้นประสาทอะไรเงี้ยเนาะอ่าแล้วก็ทำแบบนี้ แบบนี้อ่าเน้นหางตายกหางตาได้เลยนะคะอ่าอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะคือผลลัพธ์ที่เปรี้ยวใช้นะคะก็ใช้คนที่สามแล้วค่ะก็คือสัปดาห์ที่สามนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะลองไป ทำกันดูเนาะลองไปใช้กันดูค่ะจะได้รู้ว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่ในรีวิวสินค้ารายการต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ